สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็สิมาแนะนำให้รู้จักกับสลัดเด้อจ้ะ สลัดนี่แต่ละพันธุ์แต่ละสายพันธุ์หน้าตาก็จะบ่คือกันเด้อจ้ะ แล้วก็รสชาติก็ก็จะคล้ายคล้ายๆกันอยู่แต่ว่ามี texture ที่แตกต่างกันเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้สิเป็น green cos นะจ้ะ เข้ามาประเทศไทยใหม่ๆ คนก็อาจสิรู้จัก green cos ก่อนหมู่เนาะจ้ะ เป็นไอ้สลัดพันธุ์ต่างประเทศ นี่จ้ะ green cos สิมีหน้าตาแบบนี้ green cos ก็มีหน้าตาแบบว่าอั่นหลายสายพันธุ์อีกล่ะ ใบมนใบยาวใบตั้งอีกเด้อจ้ะนี่นี่ อันนี้คือหน้าตาของ green cos เนาะจ้ะ green cos อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาของ mini cos ค่ะ mini cos ในสีสีขาวคือกัน นี่จ้ะ หน้าตาเขาก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะจ้ะ mini cos อันนี้ก็สิเป็นหน้าตาของ green oak จ้า อันนี้คือ green oak อันนี้คือ red oak จ้ะ นี่หน้าตาเขาก็สิเป็นประมาณนี้ อันนี้คือ butterhead จ้ะ butterhead green sugar สิหวานหวานจ้ะ กรอบกรอบหวานหวาน ตัวนี้ก็สิเป็นในผักกาดหอมอิตาลีจ้ะ อิตาลีก็สิเป็นเหง้าใหญ่ๆจ้ะ ถ้าปลูกหน้าหนาวได้เหง้าเป็นกิโลก็มีจ้ะนี่ อันนี้ radish อันนี้ radish เราสิปลูกแถมมาจ้ะ radish กินกรุบกรอบจ้า แล้วก็เฮาก็มาเอากระดาษทิชชู่กาด้วยกระดาษทิชชู่จ้ะบ่ต้องได้กาด้วยอันนั้นก็ได้ กาใส่กระดาษทิชชู่ เอากระดาษทิชชู่สองชั้นไปเลยจ้ะ เพื่อความมันสิบ่แห้งง่ายเนาะจ้ะ แล้วก็เอาน้ำใส่ลงในตลับ แล้วก็กระดาษทิชชู่พับให้พอดีกับไอ้นี่ พับให้พอดีกับตลับเลยจ้ะนี่ พอดีถ้ามีน้ำที่เหลือ น้ำน้ำมันชุ่มเกินไปเราก็เทออกนี่จ้ะ สามารถเททิ้งได้เลยจ้ะนี่ เททิ้งไปเลยนี่แบบนี้จ้ะ แล้วเราก็เรียงเมล็ดจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไม้จ้ะ ไม้จิ้มฟันนี่ละไม้เอ้ย ไม้จิ้มลูกชิ้นนี่ละ แล้วก็เทใส่น้อยๆเทใส่อั่นถ้วยน้อยๆจ้ะ ถ้าเราสิเรียงก็เรียง ถ้าเราจะบ่เรียงมื้อนี้เราก็สิอั่นปลูก butterhead เนาะจ้ะ butterhead butterhead นี่กินอร่อยดี จ้ะ Button head นิดนึง Button head จักแถวจ้ะประมาณนี้ พันก็แพงแพงจ้ะน้อยๆสามร้อยห้าสิบพัน ถ้าคร้านเรียงก็โรยๆก็ได้เด้อจ้ะถ้าถ้าอยากเรียงก็เรียงแบบนี้จ้ะ เรียงให้มันเป็นหัวไปพอหัวหากไปพอหากจ้ะ นี่จ้ะแล้วก็เรียงเอาเอาทางหากลง ทางหากสิเป็นแหลมๆจ้ะ อันนี้เป็น button head มื้อนี้ก็ว่าจะบ่เรียงดอกเราจะโรยเลยจ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา ถ้าอุณหภูมิบ่เอาคักเราก็สามารถวางไว้ทางนอกก็ได้นี่ ยิ่งฝนตกจั่งสิวางไว้ทางนอกก็ได้จ้า จ้ะ เสร็จแล้วก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ เวลาเอาใส่ฟองน้ำเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้ะ จ้ะ เสร็จแล้วก็สิ ถ้าพอเขางอกออกมานิดนึงก็สิใส่แบบนี้จ้ะ เอาใส่ฟองน้ำแบบนี้ งอกออกมาแล้ว เริ่มสิงอกออกมาแล้วจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้ะ